สวัสดีครับ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยมี หัวใจสำคัญอยู่หลายประการนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการรับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในฐานะที่ประชาชนนั้นเป็น ผู้ทรงอำนาจอธิปไตย เสรีภาพที่สำคัญอันหนึ่งนะครับก็คือเสรีภาพในการชุมนุมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงการที่ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องแสดงออกซึ่งความต้องการหรือความคิดเห็นต่างๆได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการใช้เสรีภาพในการชุมนุมนั้นก็จะต้องอยู่ภายในขอบเขตที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ โดยทั่วไปขอบเขตที่รัฐธรรมนูญจะกำหนดเอาไว้ก็คือการชุมนุมนั้นต้องเป็นการชุมนุมโดยสันติ หรือถ้อยคำที่รัฐธรรมนูญใช้ก็คือเป็นการชุมนุมโดยสงบและโดยปราศจากอาวุธนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การชุมนุม ซึ่งเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญก็อาจจะถูกจำกัดได้โดยผลของกฎหมายนะครับ ตามเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะครับ ข้อเงื่อนไขประการหนึ่งที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจรัฐสภาที่จะกำหนดนะครับ ห้ามหรือจำกัดเสรีภาพในการชุมนุมก็คือการชุมนุมใน โดยเหตุผลในเรื่องของความมั่นคงของรัฐ หรือการรักษาความปลอดภัยสาธารณะ หรือการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับ อย่างเช่นในกรณีสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับ ซึ่งเรากำลังประสบอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเสรีภาพในการชุมนุมนั้นถูกจำกัดลงโดยผลของ ข้อกำหนดฉบับที่ 1 ซึ่งออกโดยพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งในข้อ 5 ของข้อกำหนดฉบับดังกล่าวเนี่ยห้ามไม่ให้มีการชุมนุมนะครับ การมั่วสุมหรือการทำกิจกรรมในที่ใด ๆนะครับ ในสถานที่ที่แออัดนะครับ หรือเป็นการกระทำที่จะเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นก็ต้องกล่าวว่าในสถานการณ์ ปัจจุบันนะครับ การใช้เสรีภาพในการชุมนุมเนี่ย ก็ถูกจำกัดลงค่อนข้างมากนะครับ แต่คำถามต่อไปก็คือถ้าเราพ้นจากสถานการณ์ นี้นะครับกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ การใช้เสรีภาพในการชุมนุมเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์หรือมีขอบเขตอย่างไรได้บ้างนะครับ ในกรณีนี้เราจะต้องพิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช 2558 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายแม่บทหลักที่วางหลักเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนะครับ ในอันดับแรกก่อนเลยก็ต้องกล่าวว่าพระราชบัญญัตินี้จะใช้บังคับกับการชุมนุมที่เรียกว่าการชุมนุมสาธารณะนะครับ การชุมนุมสาธารณะก็คือการชุมนุมของบุคคลในที่ใด ๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่สาธารณะโดยแสดงออกนะครับ ซึ่งข้อเรียกร้องนะครับ หรือการสนับสนุนหรือการคัดค้าน หรือการแสดงความคิดเห็นในเรื่องใด ๆนะครับ โดยแสดงออกต่อบุคคลทั่วไป และบุคคลทั่วไปสามารถที่จะเข้าร่วมในการชุมนุมนั้นได้ ไม่ว่าจะมีการเคลื่อนย้าย การชุมนุมหรือไม่ก็ตามนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะครับ พรบชุมนุมสาธารณะใช้กับการชุมนุมสาธารณะทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือไม่นะครับ จะเป็นการชุมนุมเพื่อเรียกร้อง ราคายาง ราคาพืชผลทางการเกษตร หรือเป็นการชุมนุมเพื่อปกป้องทรัพยากร ธรรมชาติหรือเรื่องใดๆก็ตามนะครับก็จะต้องอยู่ภายใต้พรบนี้เว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 3 เช่นเป็นการชุมนุมในสถานศึกษาหรือเป็นการชุมนุมตามในเทศกาลทางศาสนาหรือประเพณีนะครับหรือตามจารีตประเพณีท้องถิ่นนะครับก็จะได้อยู่ในข้อยกเว้นถ้าไม่อยู่ในข้อยกเว้นแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับตามพรบชุมนุมเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์ที่สำคัญในเรื่องใดบ้างนะครับก็เราลองมาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับหลักเกณฑ์สำคัญที่สุดก็คือการชุมนุมนั้นจะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญก็คือเป็นการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธอันนี้แน่นอนนะครับหลักเกณฑ์ที่สำคัญประการที่2ก็คือ ในการชุมนุมนั้นจะต้องมีการแจ้งต่อเจ้าพนักงานตามที่กฎหมายกำหนดที่เรียกว่าผู้รับแจ้งนะครับก็ได้แก่หัวหน้าสถานีตำรวจในท้องที่ที่จะมีการชุมนุมนะครับโดยผู้มีหน้าที่แจ้งก็คือผู้จัดการชุมนุมซึ่งกฎหมายให้หมายรวมถึงผู้ที่เชิญชวนหรือนัดหมายให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าร่วมการชุมนุมด้วยนะครับรวมทั้งผู้ที่ขออนุญาตต่อทางราชการในการใช้สถานที่หรือการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับก็มีหน้าที่ต้องแจ้งและต้องแจ้งก่อนที่จะมีการชุมนุมล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะเตรียมพร้อมในการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปได้นะครับถ้าไม่แจ้งผลเป็นอย่างไรนะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าถ้าไม่แจ้งการชุมนุมนะครับการชุมนุมจะกลายเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลการชุมนุมมีอำนาจที่จะสั่งห้ามการชุมนุมได้นะครับหากไม่เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจที่จะไปร้องขอต่อศาลนะครับซึ่งหมายถึงศาลแพ่งหรือศาลจังหวัดที่มีเขตอำนาจเนี่ยขอให้มีการสั่งห้ามการชุมนุมให้เลิกการชุมนุมนะครับและถ้าไม่เลิกการชุมนุมก็จะนำไปสู่กระบวนการบังคับให้มีการสลายการชุมนุมต่อไปเพราะนั้นการแจ้งการชุมนุมจึงเปรียบเสมือนเป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับที่จะทำให้การชุมนุมนั้นจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับว่าหากท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุมนุมหากได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็จะทำให้การชุมนุมนั้นได้รับความคุ้มครองนะครับและทำให้ท่านเกิดความมั่นใจในการใช้สิทธิเสรีภาพในฐานะที่เป็น ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เกี่ยวข้องตามสมควรนะครับก็ขอบคุณและสวัสดีครับ